สวัสดีครับ คลิปนี้ได้พาทุกท่าน มาชมวัดที่มีความเก่าแก่มาก และยังเป็นวัดร้างอีกด้วยนะครับ ถ้าเราไปกราบไหว้พระที่วัดสักใหญ่กันแล้ว เราก็ควรแวะไปกราบพระที่วัดสักน้อยด้วยนะครับ เพราะวัดสักน้อยและวัดสักใหญ่อยู่ไม่ไกลกันมากเลยนะครับ ถ้าเราจอดรถไว้ที่วัดสักใหญ่ ข้างทางก่อนเข้าวัดสักใหญ่ จะมีป้ายบอกทางไปวัดสักน้อยนะครับ เดินผ่านทางเล็กๆ สองข้างทางร่มรื่นไปด้วยสวนของชาวบ้าน เราก็จะทะลุมาถึงวัดนะครับ วัดเปิด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปภายในวัด ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้เราได้นำไปกราบสักการะ พระพุทธรูปของวัดสักน้อยครับ จุดธูปเทียนบริเวณนี้นะครับ บรรยากาศภายในวัดมีความรู้สึกเย็นสบาย ร่มรื่นสดชื่นมากๆครับ อีกทั้งยังมีน้ำ มีของทานเล่น ให้แก้หิวแก้กระหายอีกด้วย วัดสักน้อย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากร และประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตอนพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ง ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่องการกำหนดจำนวนโบราณวัตถุสถานสำหรับชาติ วัดสักน้อย เป็นวัดร้างที่ยังไม่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์และเสริมความมั่นคง สภาพภายนอกค่อนข้างทรุดโทรม มีต้นไม้และเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมหนาแน่น บางส่วนมีรากไม้ชอนไชไปในผนัง ซึ่งส่งผลเสียต่อตัวอุโบสถ ทำให้มีรอยร้าวทั้งภายในโบสถ์และนอกโบสถ์ ทำให้เมื่อเข้าไปบริเวณพื้นที่วัดสักน้อย จะรู้สึกถึงความมีเสน่ห์ที่ดูลึกลับเหมือนต้องมนต์ขลังสะกดจิตให้หลงไหล ภาพต้นไม้ใบเขียวที่ปกคลุมโบสถ์เก่าแก่แห่งนี้ทำให้ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบ เมื่อเข้าไปภายในโบสถ์จะเห็นพระประธานโดดเด่นสง่า แต่เมื่อเข้าไปกราบไหว้และดูใกล้ๆ จะเห็นถึงความเก่าแก่ ชาวบ้านที่เช่าที่ดินของวัดสักน้อย โดยในปัจจุบันเป็นที่ดินของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งได้ปลูกบ้านและทำสวนอยู่มานานหลายชั่วอายุคน เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านในละแวกนี้ให้ความเคารพและศรัทธาบูชา พระประธานที่อยู่ในโบสถ์เป็นอย่างมาก มีการรวบรวมเงินจากผู้มีจิตศรัทธาทำนุบำรุงโบสถ์ และจะมีการทำบุญใหญ่ทุกวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปี เรื่องเล่าเมื่อก่อน ชาวบ้านรุ่นเก่าๆเล่าว่า องค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์นั้น ก่อนเคยเศียรหักและนั่งอุ้มเศียรไว้ในตัก คนผ่านไปมาช่วงกลางคืน เข้ามาก็จะดูน่ากลัว แต่คนในพื้นที่รู้ว่าเป็นองค์พระประธานที่เสื่อมโทรมตามกาลเวลา ก็รวบรวมกำลังแรงช่วยกันบูรณะ และเมื่อสมัยก่อนเศียรของท่านไม่มียอด ก็ได้ปั้นขึ้นมาอย่างที่เห็นในปัจจุบัน อายุขององค์พระประธาน อายุกว่า สองร้อย ปี หรือมากกว่านั้น ภายในโบสถ์เต็มไปด้วยรากไม้เกาะอยู่ทั่วไป หน้าต่างอุโบสถพังทลาย และทรุดโทรมมาก หลังคาอุโบสถเป็นหลังคาทำขึ้นมาใหม่โดยชาวบ้าน ตัวอุโบสถมีรอยร้าวมากมาย ส่วนพระพุทธรูปเป็นปางสมาธิ น่าจะสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา คนขายดอกไม้ธูปเทียนเรียกว่าหลวงพ่อสักน้อย เรียกตามชื่อวัดสักน้อย แม้จะเป็นวัดร้างเหลือแต่อุโบสถเก่าชำรุด แต่ยังคงมีเค้าความงามเดิมอยู่ วัดสักน้อยจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางศาสนาที่น่าสนใจ และใช้เป็นสถานที่ศึกษาลักษณะของวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์ได้เป็นอย่างดี ภายในโบสถ์มีต้นตะเคียนยืนต้นไปยังหลังคาโบสถ์ ทำให้คนที่มากราบไหว้ขอโชคลาภ และกลับมาแก้บนกันเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังมีพระปรางด้านหลังโบสถ์ แต่ได้ผุพังตามกาลเวลา บอกเลยว่าใครที่เป็นสายมูไม่ควรพลาดที่จะมาขอพรเรื่องการงาน สุขภาพและโชคลาภ วันหยุดเราขอแนะนำวัดสักน้อย นนทบุรีไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ